วันนี้เดี๋ยวมาอยู่กับเกม Doraemon Story of Seasons
ช่อง I Like Channel
สวัสดีค่ะพบกับเดียอีกแล้ว I Like Channel วันนี้เดี๋ยวมาอยู่กับเกม Doraemon Story of Seasons เป็นเกมน่ารักน่ารักแนวปลูกผัก แต่ว่าเป็นภาพแบบภาพแบบแนวนิยายมากคือแบบน่ารักมากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะ ในเกม doraemon นี้นะ ก็จะเป็นแบบคือโนบิตะจะไปคิดหาโครงการไง โครงการที่จะไปทำรายงานส่งอาจารย์อะส่งครูอะเนาะ แล้วตอนนี้โดนโนบิตะก็คิดไม่ออกประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ไปเจอไอ้ลูกเมล็ดพันธุ์ชนิดหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าคืออะไร โนบิตะก็ลองเอาไปปลูกดู สุดท้ายมันโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆ ก็กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ เป็นต้นไม้ใหญ่เสร็จก็เกิดพายุขึ้น พวกเพื่อนๆโนบิตะทุกคนอ่ะก็ถูกพายุพัดไปหมดเลย นี่คือเรื่องราวคร่าวๆนะคะมาในนี้ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวปลูกผัก ขี่ม้า อาตกปลา จับแมลง ขุดเหมือง ขุดแร่อะไรเงี้ย แล้วก็เก็บพวกอุปกรณ์ไว้สร้างบ้าน มันน่ารักมากอ่ะ คือแบบดูภาพในนี้ก็แบบมันน่ารักจริงๆ เดี๋ยวก็จะเอาเปิดไปให้ดูด้วยอะไรเงี้ย มันมีทั้งโซนแบบทะเล ภูเขา ในถ้ำ มีพูดด้วยนะ มีพูด พูดจิ๋วอะไรอย่างเงี้ย คล้ายๆคนแคระอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในเมืองก็เด็กๆทุกคนจะต้องทำงาน เพื่อดำรงชีวิตอยู่ในนั้น ช่วยเหลือผู้ใหญ่ เขาช่วยกันทำงาน ทุกคนก็มีงานทำกันหมด โนบิตะก็จะได้อยู่ในฟาร์ม พวกเพื่อนๆโนบิตะก็จะได้ทำงานของแต่ละที่ก็คือซูนิโออ่ะ ก็จะได้อยู่ร้านอาหาร แจนอยู่ร้านช่างไม้ ชิซุกะก็จะอยู่ที่โรงพยาบาล ส่วน doraemon ก็ไปอยู่กับนายกเทศมนตรี อ่า เราไปดูกัน ว่าพวกของวิเศษอย่างเงี้ย มันก็หายไปหมดเลย เพราะว่าตอนที่ถูกพายุหมุนน่ะ doraemon น่ะของวิเศษกระจายหายไปหมดเลย แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนี่แหละ ในเรื่องก็คือแบบต้องหาของวิเศษทั้งหมด ต้องสนิทกับคนในหมู่บ้านเพื่อจะหาข้อมูลต่างๆที่แบบว่าของวิเศษอยู่ที่ไหนเพื่อจะเก็บสะสมของวิเศษกลับมาเพื่อที่จะได้กลับบ้านของโนบิตะและเพื่อนๆทุกคนที่ญี่ปุ่นนั่นเอง แล้วเรื่องราวก็คือแบบประมาณนี้นะคะ คือมีน้องหมาด้วยนะ มีน้องหมาน้องแมวกระรอก แบบน่ารักอะเลี้ยงม้าเลี้ยงวัวเลี้ยงไก่ เดียก็เลี้ยงไก่ ไก่ของเดียก็จะเป็นชื่อ เค เอฟ ซี เลี้ยงไว้ตัวเดียวเองตอนนี้ <laughs> แล้วมันก็จะมีกิจกรรมด้วยนะ มันจะมีกิจกรรมแต่ละฤดู มันจะมีฤดูใบไม้ผลิ แบบฤดูร้อน ฤดูหนาว แล้วก็น่าจะเป็นฤดูใบไม้ร่วงเนาะ น่าจะสี่ฤดู ก็จะมีแบบเยอะเลย ให้เราปลูกผักทำฟาร์มไป แล้วแต่ใครจะชอบอะไร แต่ที่เดียไปดูมา ส่วนใหญ่อะถ้าแบบ แรกๆอะเราจะไม่มีเงินใช่ไหม เราก็ต้องไปหาของมา หาเงิน ที่ใส่ในถัง เพื่อที่จะให้ doraemon เป็นคนมาเก็บทุกๆหกโมงเย็น เราก็จะได้เงิน เราก็ต้องรีบไปเก็บมาใส่ในสิ่งของ อย่างนี้เลย อ่า พวกกล่องของใส่สิ่งสิ่งของอ่ะ ก็จะอยู่ในช่อง เรามาดูได้นะว่าเราใส่อะไรไปแล้วบ้าง อยู่ในช่องสีม่วง อันนี้ก็เป็นกระเป๋าของเรา คือตอนนี้เดี๋ยวมีตังค์อยู่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ยังไม่เยอะ เล่นได้ไปสักพักแล้ว ก็ต้องสะสมไปเรื่อยๆ เห็นเขาบอกว่าตกปลาในเหมืองอ่ะ จะได้เงินเยอะมาก ที่จะไปดูพี่ๆเขา อธิบายทริคใน YouTube ให้ดูมีเยอะแยะเลยค่ะ ก็สนุกอ่ะ จะได้เงินเยอะตกปลาเป็นเวลาเขาก็จะมีบอกว่าเวลาไหนเวลาไหนบ้าง แต่เดียยังไม่ได้ทำเลยเพราะว่าเดียยังไม่ได้อัปเกรด พวกอุปกรณ์ ยังไม่มีตังค์พอที่จะอัปเกรดเท่าไหร่ เดี๋ยวเผลอไปอัปเกรดเบ็ดตกปลาก่อน <laughs> เงินก็เลยไม่พอของก็เลยไม่พอ ต้องเก็บ พวกไม้พวกแร่เอาไว้ไปอัปเกรด แล้วก็สามารถอัปเกรดบ้านได้ด้วย เพื่อให้บ้านใหญ่ขึ้น ถ้าบ้านใหญ่ขึ้นก็จะมีห้องครัว อืม น่ารักน่ารักเลยแหละ แล้วก็ ต้องปลูกผักตามฤดูนะคะ แต่เราก็เก็บไว้ด้วย คือขายหมดอะแต่ว่าคือก็เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีการเก็บผัก การขายแบบอะไรข้าม ข้ามฤดูกาลมั้งก็จะได้เงินเพิ่มมั้ง ต้องเก็บไว้ด้วยนะ เพราะว่าเผื่อมีกิจกรรม พวกเอ่ออีเวนต์ต่างๆ ก็อาจจะได้ใช้ ก็เก็บไว้บ้าง ในแต่ละฤดู อย่างแรกเลยพยายามอัปเกรดอุปกรณ์ก่อน เพราะว่าจะได้ ไปทำอะไรได้มากขึ้น เดี๋ยวอยากอัปเกรดอีเตอร์ อีเตอร์ก็จะได้ไปขุดแร่ได้ลึกสุดๆ เพื่อที่จะไปหาปลา อย่างที่พี่ๆเขาบอกว่าได้เงินเยอะ เราต้องหาปลาก่อน เอาละหญ้าเยอะอะไรเงี้ยก็เก็บไว้ไม้ตัดไว้ก็เก็บไว้อย่าอย่าขาย และในแร่มันก็จะมีพวกอะไรนะซากอะไร ฟอสซิลมั้งก็เก็บไว้เพื่อว่าจะไปแลกกับภูตแคระเดี๋ยวก็ยังไม่ได้เจอนี้ เห็นว่าน่ารักมากแล้วมันจะมีอีเวนต์กับภูตแคระภูตแคระด้วย จะมีของแลกให้เยอะแยะเลย น่ารัก อ่า เหยื่อตกปลาก็จะไปซื้อคุณซีซี่ ที่ทะเลนั่นเอง ไปซื้อได้เลยก็ซื้อไอ้ที่มันเป็นเหยื่อตกปลาชั้นดีที่ราคาแพงนิดนึงนั่นนะก็จะตกปลาได้ดีๆหน่อย จะได้ได้ปลาแพงๆหรูๆมานะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับเกม Doraemon ก็จบเพียงเท่านี้นะ ก็สนุกไหมเพื่อนๆก็ลองไปโหลดมาเล่นกันดูมันมีขายใน Steam แล้วก็มีทั้ง Nintendo Switch นะแต่เดี๋ยวเล่นใน พี ซี นะคะเดี๋ยวก็ซื้อจาก Steam เดี๋ยวซื้อตอนราคาลดพอดีแต่ถ้าราคาเต็มก็จะอยู่เก้าร้อยเก้าสิบเดี๋ยวซื้อมาราคาสามร้อยกว่าบาท เพราะอยากเล่นมากเกมนี้ Doraemon แล้วมันเป็นภาษาไทยด้วยเล่นง่าย น่ารักสุดๆชอบ Doraemon อยู่แล้ว แนะนำให้เพื่อนๆไปเล่นกันดูนะคะ โอเคค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย